ท่านผู้ชมครับในระหว่างที่เจ้าแดนนั้นกำลังหลับอยู่ในห้อง ภาพที่เขาเห็น กำลังเห็นน้องชายเจ้าดอน ไล่ทำร้ายแม่ลำดวนอย่างแสนสาหัส
มา มึงต้องไปเป็นโจร
ปล่อยแม่ดอน
ต้องไปเป็นหัวหน้าโจรแทนพ่อ
ดอนแม่กลัวแล้ว
มึงจะไปเป็นหรือไม่เป็น
แม่ไม่เป็นดอนแล้วนะ
กูบอกให้มึงเป็น
แม่ไม่เป็น
มึงไม่เป็นเหรอ
โดนอย่า
ฮะ มึงไม่เป็นเหรอ
ดอน แม่ขอร้อง
เดี๋ยวทำแม่
แม่กลัวแล้ว
กลับไป
แม่กลัว
กลับไปเป็นหัวหน้าโจร กูบอกให้มึงกลับไป
แม่กลัวแล้วแม่กลัว
กลัวเหรอถ้ากลัวแล้วมึงก็ต้องกลับ
แม่กลัวแล้วดอน
กลัวเหรอ มึงยังไม่กลัวถ้ามึงกลัวมึงกลับแล้ว
ดอน
กลับไป กลับไป ไม่กลับเหรอไม่กลับเหรอไม่กลับเหรอ
กลับเถอะประตูอยู่ตรงนู้น กลับเถอะ
แม่ แม่
ไป
เดี๋ยวทำร้ายแม่
กลับซ่องโจร มึงต้องกลับไปเป็นหัวหน้าโจรคนต่อไปไป ไป
แม่
ไป
ช่วยด้วย
แม่
ช่วยด้วย